ในการผู้อำนวยความสะดวกกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้พบปะเครือข่ายสร้างการมีส่วนร่วมภาคประชาชนเพื่อขับเคลื่อนกระบวนการสันติสุขในพื้นที่ครับ ที่วัดช้างให้ตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีพลเอกตันสรีซุนกิปลีไซนันอบีดินผู้อำนวยความสะดวกกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้และคณะเดินทางพบปะเครือข่ายชาวพุทธในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัด songkhla ครับในโอกาสเดินทางมาเยือนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อรับฟังข้อเสนอจากประชาชนนำไปสู่การพูดคุยสันติสุขในระดับต่อไปโดยมีพลเอกวัลลภ รักษณะหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้พลตรีคมกฤษรัตนฉายารองแม่ทัพน้อยที่สี่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและประชาชนให้การต้อนรับครับ
ด้านพลเอกตันสลีซุนกิบลีไซนานอาบิดินกล่าวว่าการมาเยือนครั้งนี้นะครับเพื่อมาทำความเข้าใจและก็เรียนรู้ความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ขับเคลื่อนกระบวนการสันติสุขที่ดำเนินการมากว่าสิบปีสิ่งที่อยากจะบอกคือทุกคนเป็นส่วนหน้าของกระบวนการพูดคุยเพราะเป็นไปได้ยากที่ทุกคนจะเข้ามานั่งโต๊ะพูดคุยกันแต่สามารถนำข้อเสนอต่างๆเข้ามาได้ผ่านการพบปะในครั้งนี้นะครับโดยปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาภายในประเทศของไทยและมีฐานะมาเลเซียก็คือมาเลเซียเข้ามาในฐานะที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้แทนในการพูดคุยก็จะยึดมั่นในความเป็นกลางให้มากที่สุด
ด้านนางสาวเพ็ญพิมลแก้วแก่มเพชรผู้แทนกลุ่มแทนคุณแผ่นดินสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัด songkhla บอกว่าตนอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาตั้งแต่เกิดมีเพื่อนซี้ทุกเชื้อชาติศาสนาและอยู่ร่วมกันด้วยดีมาตลอดจนเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นทำให้เพื่อนบ้านบางครอบครัวทิ้งบ้านเรือนถิ่นฐานที่เป็นมรดกของบรรพบุรุษเพียงเพราะมีผู้ที่ไม่หวังดีมาสร้างความแตกแยกจริงๆทุกศาสนาครับสอนให้ทุกคนเป็นคนดีจังหวัดชายแดนภาคใต้มีวัฒนธรรมที่หลากหลายและมีความสวยงามซึ่งทุกคนหวังว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คือความสันติสุขและจะได้เห็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาชื่นชมมาสัมผัสความสวยงามของพื้นที่ซึ่งข้อเสนอในครั้งนี้อยากที่จะสื่อให้หยุดทำร้ายประชาชนหยุดเอาชีวิตประชาชนมาเป็นเงื่อนไขและหยุดเอาประวัติศาสตร์มาบิดเบือนเพื่อสร้างความแตกแยกเพราะเราทุกคนเป็นคนไทยครับ
จากนั้นพลเอกตันสลีซุนกิฟลีไซนานอาบิดินนะครับได้เดินทางไปยังสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาเยี่ยมคารวะประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลามีการร่วมกันหารือถึงปัญหาในพื้นที่เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาให้สันติสุขกลับสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนต่อไป